โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมในส่วนของสกุลเงิน Crypto ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมสามารถทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับยอดที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 5.15 ดอลลาร์นะครับผมเป็นเงินบาทไทยนะครับอยู่ที่ 177 บาท.95 สตางค์นะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการหาเงิน Crypto ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสามารถทำผ่านมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับใครสนใจที่จะทำเงิน Crypto ฟรีหรือว่าอยากจะเก็บเหรียญ Crypto ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับกระเป๋า Crypto เนี่ยเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าได้เลยนะครับไม่ได้จำกัดหรือว่าบังคับเป็นการจำกัดกระเป๋าเนาะเราสามารถเลือกกระเป๋าที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมยกตัวอย่างที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้เนี่ยเป็นกระเป๋า Coinbase ที่ผมใช้ในการรับเงินล่าสุดนะครับเพราะว่าผมเลือกใช้ Coinbase ก็เพราะว่ามันเก็บเหรียญ Litecoin ได้นั่นเองนะครับเพราะว่ากระเป๋า Bitkub นะครับมันไม่สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้ผมเลยเลือกใช้เป็น Coinbase และก็เหรียญล่าสุดที่ผมถอนมาเนี่ยมันเป็นเหรียญ Litecoin เนาะก็คือ LTC ตรงนี้เลยนะครับ 5.15 ดอลลาร์นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดตรงนี้ทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับช่องทางในการทำเงิน Crypto ฟรีเนี่ยผมเลือกช่องทางนี้เลยนะครับมีชื่อว่า faucetcrypto.com เว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บที่เปิดมานานมากๆนะครับในการทำเงิน Crypto ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็ทำมาโดยตลอดในส่วนของเว็บไซต์นี้ใครที่เคยทำเว็บนี้เนี่ยก็ยังทำได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยทำเลยเนี่ยก็สามารถมาลองสมัครทำดูได้นะครับผมลิงก์สมัครผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับสามารถเข้าไปดูที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมจะปักหมุดแนบคลิปลิงก์วิธีการสมัครไว้ให้แล้วก็คลิปวิธีการสมัครนะครับสามารถกดดูตรงนั้นได้เลยนะครับถ้าเรากดลิงก์มาแล้วนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแนะนำให้เราเลือกใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยสามารถแปลภาษาไทยได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับมันสามารถแปลภาษาได้นะพอเรากดลิงก์มาแล้วนะครับให้เรากดลงชื่อนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับจะเป็นการสร้างบัญชีของคุณนะครับก็ให้เราตั้งชื่อบัญชีของคุณได้เลย ว่าคุณจะตั้งว่าอย่างไรนะครับเป็นชื่อจริง ชื่อเล่นภาษาอังกฤษนะครับใส่ลงไปได้เลยอีเมลนะครับก็เลือกใช้อีเมลที่เราสามารถเข้ายืนยันตัวตนได้นะก็กรอกอีเมลลงไปตั้งรหัสผ่านนะครับยืนยันรหัสผ่านกดติ๊กถูกกดลงทะเบียนได้เลยนะครับแค่นี้นะครับการสมัครไม่ยากนะครับผมวิธีการสมัครก็ประมาณนี้นะครับเมื่อเรากดลงทะเบียนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปเช็คอีเมลนะครับเราจะต้องยืนยันการสมัครด้วยนั่นเองหากเราไม่ยืนยันจะเป็นการสมัครไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็เข้าไปยืนยันในอีเมลด้วยนะโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับมันก็จะขึ้นในหน้าหลักหน้าแรกแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับเปิดประวัติการถอนเงินล่าสุดให้ดูก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้ทำการถอนเงินจริงหรือเปล่านะครับ นี่เลยดูตรงนี้นะครับผมจะซูมให้ดูนะยอดล่าสุดที่ผมทำการถอนนะครับในวันที่ 23 เดือน 5 นะครับ 2023 วันที่ตรงนี้ด้านล่างนะครับตรงรายการเนาะแล้วก็ถอนไปช่วงเวลาตี 1นะครับหรือว่าประมาณบ่ายโมงแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาในเว็บกับเวลาจริงในไทยเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับมันขึ้น 01 นะครับผมเห็นไหมแล้วก็เหรียญที่ผมทำการถอนเนี่ยผมถอน LTC นะครับก็คือ Litecoin ยอดที่ผมทำการถอนไปอยู่ที่ 0.05636476 LTC และก็ยอดที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมผมเลือกใช้เป็น Coinbase นะเพราะว่าเหรียญ Litecoin เนี่ยเก็บได้ใน Coinbase นะครับ Bitkub มันไม่สามารถเก็บได้นะเราสามารถเลือกเหรียญคริปโตอื่นได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่น Dogecoin BTC หรือว่า BCH นะครับก็ได้นะครับผมนี่คือประวัติการถอนเงินล่าสุดนะครับต่อมาเรากลับมาดูที่หน้าแรกนะครับผมว่าเราจะทำเงินได้อย่างไรในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับในส่วนของหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรายได้เหรียญนะครับเป็นรายได้คริปในส่วนของเหรียญคะแนนนะครับที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินคริปโตในเดือนนี้นะครับว่าเราเนี่ยได้รับจากช่องทางไหนบ้าง 1 มีการอ้างอิงก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับ 2 โบนัสจากภารกิจ 3 งาน 4 ความท้าทายนะครับต่อมาฝั่งขวามือก็จะเป็นคะแนนประสบการณ์รายได้นะครับผมบวกมาเพิ่มที่ 72 คะแนนนะครับในเดือนนี้นะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีรูปก๊อกน้ำนะครับเป็นการเรียกร้อง faucet นะครับ ready to go ready to claim นะครับเป็นการกดรับคะแนนนะครับทุกๆ 30 นาทีนะให้เรากดคำว่ารับรางวัลด้านล่างนะครับตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้รับคะแนนถึง 42.22 คะแนนนะครับเราเลื่อนลงมานะครับให้เราดูข้อความนะครับมันจะมีคำว่ากรุณาคลิกที่ปุ่มคล้ายกันตามลำดับต่อไปนี้เราก็เรียงข้อความให้ถูกต้องนะครับอันไหนขึ้นก่อนเราก็เรียงไปนะครับพอเราเรียงครบ 3 อันแล้วเนี่ยให้เรากด get reward ด้านล่างนะมันก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาด้านล่างขวามือตรงนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วในการกดรับคะแนนทุกๆ 30 นาทีต่อมานะครับให้เราขึ้นมาที่ด้านบนตรงนี้จะมีคำว่าเยี่ยมชมทุกวันนะครับที่เป็นรูปเป้ากับลูกดอกตรงนี้นะเราจะได้รับคะแนนถึง 21 คะแนนจุด88 เหรียญนะครับเรากดเรียกร้องเลยตรงนี้จะเป็นการเยี่ยมชมหรือว่าการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานของเว็บไซต์นะครับมันจะกดได้วันละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูนะครับ PTC โฆษณานะครับตรงนี้จะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับผมมีทั้งหมด 21 งานนะครับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยอยู่ที่ 913.40 คะแนนนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้จะมีหัวข้อนะครับโฆษณาแบบหน้าต่างนะครับท่องโฆษณาแล้วก็วิดีโอนะครับในส่วนของโฆษณาหน้าต่างเนี่ยมีทั้งหมด 13 ครั้งนะครับวิธีการทำเนาะให้เราดูที่เว็บตรงนี้นะครับมันจะเขียนคำว่าผลกำไรรวดเร็วและจริงจังนะครับ48 วินะครับ 18.41 เหรียญนะครับผมกดดูด้านหลังตรงนี้ อันนี้คือเว็บไซต์โฆษณาที่เราสามารถกดเยี่ยมชมรับคะแนนได้เลยนะครับในส่วนของแต่ละเว็บเนี่ยโฆษณาจะไม่เท่ากันนะครับผมอย่างเช่น 16 วิ 30 วินะครับแล้วก็ 48 วินาทีนะครับผมให้เรากดดูด้านหลังนะครับมันจะมีคำว่าดูนะครับที่เป็นรูปดวงตาเนาะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรารอเวลาด้านล่างนะครับผมจะมีเวลาด้านล่างก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยกด go to window นะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็รอเวลานะครับในการโหลดของหน้าเว็บไซต์โฆษณานะครับเว็บไซต์โฆษณาตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับให้เรารอเวลาอย่างเดียวนะเวลาจะขึ้นให้ที่ด้านบนขวามือนะครับพอเวลาหมดแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่า continue พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับรอสักครู่นะครับให้มันขึ้นหน้าโฆษณาก่อนจากนั้นทำการกากบาทปิดไปได้เลยเสร็จเรียบร้อยละในการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับต่อมานะครับท่องโฆษณานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณาเหมือนกันนะครับในการคลิกตรงนี้เนี่ยเราก็กดเหมือนเดิมเลยนะครับคำว่าดูด้านหลังนะครับง่ายๆเหมือนกันนะครับต่อมาเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับอันนี้ยังไม่มีในส่วนของการดูคลิปวิดีโอของโฆษณาอันนี้ยังไม่มีนะครับวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับเมนูต่อไปนะครับตรงนี้มันเขียนคำว่างานสังคมนะครับนี่ก็ยังไม่มีงานเข้ามาเมนูต่อไปนะครับมันเขียนคำว่าแบบสำรวจ CPX นะครับนี่มีทั้งหมด 19 แบบสำรวจนะครับในการทำแบบสำรวจนะครับผมก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้คะแนนของเราเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าการทำแบบสำรวจนะครับก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรในการทำต่อ 1 ฉบับเนาะอย่างเช่น 19 นาที 18 นะครับ4 นาที 12 นาทีบางอันก็ 4 นาที 5 นาทีบางอันก็ 80 นาทีโอ้โหเยอะมากนะครับมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ความละเอียดนิดนึงในการทำแบบสำรวจนะครับเราจะต้องทำให้ผ่านด้วยนะถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้ไปนะครับถามว่าคะแนนมันได้เยอะไหมมันได้เยอะจริงนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำให้ผ่านด้วยนะถ้าเราทำให้ผ่านมันก็อาจจะได้รับคะแนนไม่เต็มจำนวนที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทางนะครับในการหาคะแนนเพิ่มเติมแบบที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์ทั้งหมดนะครับก็มีหลายเว็บไซต์เลยที่เพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็น BitLab นะครับ Profit นะครับผม CPX Research นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆเว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจแบบโดยตรงนะครับในส่วนของ BitLab เนี่ยผมแนะนำนะให้เราเข้าไปทำนะครับเพราะว่า BitLab เนี่ยบวกเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆถึง 20% เลยนะครับเยอะกว่าของอันอื่นอีกนะเราก็รีบเข้าไปทำนะครับในการทำ BitLab ก็ไม่ยากนะครับกดเข้าไปทำได้เลยนะครับอันนี้คือการทำโค้ดในส่วนของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามออนไลน์นะครับใครที่ไม่ถนัดตรงนี้ก็แค่กดรับก็พอนะครับในส่วนของโฆษณาเนาะเมนูต่อไปนะครับก็คือความท้าทายนะครับตัวนี้จะเป็นความท้าทายระดับเลเวลนะก็คือถ้าเราทำถึงระดับเลเวล50นะครับถึง800เนี่ยเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองในแต่ละระดับเลเวลได้ระดับเลเวลจะเลื่อนอย่างไรนะครับดูระดับเลเวลด้านล่างซ้ายมือนะครับของผมอยู่ที่ 130 นะครับ 62% นะครับการที่เราจะเลื่อนระดับเลเวลได้หนึ่งเลยคือเราจะต้องหาคะแนนค่าประสบการณ์นะครับคะแนนประสบการณ์นะครับที่เป็นรูปดาวสีเขียวนะมันก็จะเลื่อนระดับเลเวลให้เรานะครับหรือว่าเราจะกดรับเยี่ยมชมทุกวันก็ได้นะแบบนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นให้นะครับ16 คะแนนประมาณนี้ต่อไปนะครับก็อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมและก็เร็วขึ้นเยอะขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือช่องทางการอ้างอิงหรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยตรงนี้สามารถทำได้ทุกคนนะครับอยู่ที่ความสามารถและก็เทคนิคส่วนบุคคลนะครับในการแนะนำเพื่อนเนาะเราสามารถใช้ลิงก์อ้างอิงตรงนี้ในการโพสต์ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับเราจะได้รับค่าแนะนำนะครับหรือว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยถึง 20% ของรายได้ของเพื่อนเลยก็คือส่วนแบ่ง 20% จากรายได้ของเพื่อนที่เขาใช้งานนะครับเราสามารถนำลิงก์ตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ไปทำเป็นคลิปวิดีโอแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ได้บังคับถามว่าไม่แนะนำเพื่อนเนี่ยเชิญถอนเพื่อนถอนเงินได้ไหมถอนเงินได้นะถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนทำได้ปกตินะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นช่องทางที่ได้เยอะขึ้นนั่นเองการถอนเงินนะครับก็กดเข้ามาที่เมนูการถอนนะครับการถอนเงินเนี่ยเขามีขีดจำกัดการถอนรายวันนะครับบางคนไม่เข้าใจตรงนี้การถอนเงินตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเราสมัครครั้งแรกเลเวลเรายังน้อยระดับเรายังน้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราน้อยนะครับก็ให้เราดูที่ 100% นะครับว่าของเราถอนได้ต่อวันเท่าไหร่ต่อวันของผมถอนได้ที่ 200,000 กว่าคะแนนนะครับบางคนก็อาจจะน้อยกว่านี้นะครับผมก็ให้เราทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็เพิ่มนะครับสกุลเงินที่เราสามารถถอนได้มีทั้งหมด18สกุลเงินของคริปโตนะครับมีอะไรบ้าง Bitcoin Cash BNB Bitcoin BTC นะครับผมแล้วก็ Dash Digibyte Dogecoin Ethereum Classic นะครับ Litecoin Matic Solana นะครับแล้วก็ Tron นะครับ Zcash นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเหรียญอื่นๆที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับสำหรับชื่อคริปโตนะครับเราก็เน้นเหรียญที่เรารู้จักนะครับเหรียญที่เรารู้จักอย่างเช่นก็จะเป็น Bitcoin หรือว่า BNB Dogecoin Litecoin นะครับขั้นต่ำของแต่ละเหรียญในการถอนเงินเนี่ยต้องมีเท่าไหร่เราก็กดคำว่าถอนได้เลยอย่างเช่น Dogecoin ขั้นต่ำในการถอนเนี่ยอยู่ที่ 1,500 เหรียญทองนะครับการถอนเงินนะครับก็ให้เรามีขั้นต่ำก่อนนะครับค่าธรรมเนียมแล้วก็เอาเหรียญที่อยู่เหรียญนะครับก็คือเหรียญ Dogecoin เนี่ยจากกระเป๋าไหนก็ได้มาใส่แล้วก็ทำการถอนนะครับซึ่งการถอนเงินนะครับผมไม่เกิน 24 ชั่วโมงเงินเข้าที่กระเป๋าของเราแน่นอนนะครับล่าสุดที่ผมถอนก็คือเหรียญ Litecoin นะครับผม 1,500 คะแนนเหมือนกันในการถอนเงินขั้นต่ำทำ2วันถอนเงินได้เลยนะครับอาจจะทำวันเดียวถอนเงินได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของแบบสำรวจด้วยเนาะแบบสำรวจเนี่ยเป็นช่องทางที่ทำผ่านแล้วถอนได้เลยนะครับเพราะว่า 3,000 4,000 5,000 คะแนนนะครับเยอะมากถ้าคุณทำ1วันคุณสามารถถอนเงินขั้นต่ำได้เลยนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่ความสามารถด้วยนะว่าคุณจะทำได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นเงินบาทเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะนะอย่างเช่น 1,500 คะแนนนะครับ อันนี้เหรียญ Litecoin นะผมยกตัวอย่างให้ดู 1,500 คะแนนขั้นต่ำคุณจะได้ Litecoin ตามนี้เลยนะครับ เป็นเงินกี่บาทเราก็ใช้ Google ในการแปลงค่าเงินนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นGoogle นะครับ เขียนคำว่าแปลงค่า LTC นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูเนาะ ขั้นต่ำในการถอนเงิน 1,500 คะแนนนะครับ คุณจะได้รับเหรียญ Litecoin ที่ 6,500 ไลโตชินะครับ เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 0.21 สตางค์ อันนี้คือขั้นต่ำ แต่ถ้าคุณทำได้เยอะกว่านั้นนะครับ อย่างเช่นวันละ 5,000 คะแนน ถ้าคุณทำ 5,000 คะแนนได้นะครับ ก็จะได้ Litecoin มากขึ้น อันนี้คือวันละ 5,000 คะแนนนะครับ มันยังไม่ถึง 1 บาทเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าคุณอยากจะได้มากกว่านี้นะครับ คุณจะต้องทำคะแนนให้ได้เท่าไหร่ต่อวันนะครับ ตอนนี้ลองคำนวณดูได้เลยนะครับ เราสามารถกดคะแนนลงในช่องตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าจะได้รับกี่คะแนนนะครับ อย่างเช่น 1 ล้านคะแนนนะครับผม อันนี้คือ 1 ล้านคะแนนนะครับ ที่ผมใส่ให้ดูเนาะ อันนี้คือยอด Litecoin ที่จะได้รับนะครับโอเคนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมใส่ตามจำนวนที่ผมใส่ให้เนี่ยมันขึ้นแค่ 0.004 ใช่ไหมครับ ตามจริงเนี่ยคะแนนของผมมันมีแค่ 10,000 ใช่ไหมครับ มันก็เลยใส่ได้แค่นี้ เวลาเราจะเอาไปคำนวณนะครับผมจากคะแนนที่เรามีอยู่เนาะ 5,000 ตรงนี้นะครับ 5,000 นะครับ นี้มันตรงกันอยู่นะ ด้านล่างนะครับ คุณจะได้รับจำนวนนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ในกรอบสีมันเป็นสีม่วงๆนะทุกคน สีม่วงๆตรงนี้ให้เราเอาตรงนี้เนี่ยไปคำนวณนะ นี้ 1,500 มันตรงอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองใส่คำนวณดูเนาะ ในการถอนเงินขั้นต่ำแต่ละเหรียญอาจจะไม่เท่ากันนะ ถ้าเป็น Bitcoin เนี่ยอาจจะใช้มากกว่า 1,500 BNB นะครับ หรือว่า Binance Coin เนี่ยจะใช้ที่ 3,000 คะแนนในการถอนเงิน ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้ในการอัปเดตของเว็บไซต์ Faucet Crypto นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับในการทำเงินคริปโตฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ